เรียน ท่านนายกกัน รวบรวมเงินรวบรวมสิ่งต่างๆจากผู้มีอุปการะคุณจากผู้มีจิตศรัทธา ปีกว่าที่ผมรับราชการมาเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์
ที่อำเภอคูเมืองที่โรงน้ำตาลสาวเอ ฉะนั้นทุกกิจกรรมที่พระอาจารย์จัดทุกกิจกรรมที่พระอาจารย์ทำโรงน้ำตาลทำหมดเอาหมดซ่อมเตียงก็เอาหมดฉะนั้นวันนี้เรามาทำบุญด้วยกันฝากทุกท่านครับเป็นกำลังใจและก็ช่วยกันอย่างเต็มที่
ในอำเภอนางรองนะครับ
คุณกันตาดีเติมค่ะพมจ.จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ที่ว่าโอดรำปลัดอำเภอชำนิค่ะ
ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
ค่ะในการนี้นะคะจะเป็นการมอบชุดยังชีพจำนวน120ชุดค่ะในการนี้ใครขอเรียนเชิญนายชีวีเชื้อมากสาธารณสุขอำเภอนางรองรับมอบชุดยังชีพจากท่านประธานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับมอบโดยท่านจำเริญแหวนเพชรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับประธานในพิธีครับ
ค่ะชุดยังชีพนี้จะมอบให้กับผู้ป่วยและผู้ยากไร้นะคะตำบลหนองยายพิมพ์ตำบลหนองกงและตำบลหนองสโนจ้า
สามหนองครับสามหนองพี่น้องกันครับ และในลำดับต่อไปครับจะเป็นการมอบป้ายบ้านนะครับที่จะมอบนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านจำเริญแหวนเพชรมอบหลังที่หนึ่งครับมอบให้กับท่านร้อยตรีเสถียรสารสิทธิ์นายอำเภอละหารทรายครับ ร้อยตรีเสถียรสารสิทธิ์ท่านมารับมอบด้วยตัวท่านเองนะครับ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนายจำเริญแหวนเพชรครับลำดับที่สองขออนุญาตเรียนเชิญท่านพรชัยศรีสุริยันโยธินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขตเลือกตั้งที่7นะครับมอบให้กับอำเภอชำนิครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนางสุภาพรกัลยาพานิชและนางสาวรุ่งทิวาโอดรามปลัดอำเภอชำนิเป็นตัวแทนของนายอำเภอชำนิรับมอบบ้านหลังที่2 100,000 บาทค่ะ
เรียบร้อยครับ นะ
หลังที่3ขอเรียนเชิญท่านจำเริญแหวนเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับมอบหลังที่3ครับ มอบให้กับอำเภอประโคนชัยรับมอบโดย
ค่ะขอเรียนเชิญนายธนศักดิ์บุญประโคนค่ะปลัดอาวุโสอำเภอประโคนชัยพร้อมด้วยกำนันนะคะตำบลประโคนชัยรับมอบ เงินสร้างบ้านหลังที่3อำเภอประโคนชัย 100,000 บาทจ้า
ประโคนชัยมาเป็นัคณะเลยครับ
มากล้องคร บมากล้องครับ
ในลำดับต่อไปนะครับจะขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกกำพลวงศ์สงวนนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนางรองนะครับเป็นผู้แทนของสำนักสงฆ์วัดป่าพรพนสรได้กล่าวถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ไม่พี่เอายาวเลยอ่ะ
ครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ณเวทีแห่งนี้และรอบๆทุกคนครับ ครับสำหรับผมนะครับพันตำรวจเอกกำพลวงศ์สงวนวันนี้ผมได้รับหน้าที่ดูแล ในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยในกิจกรรมงานมหรสพ หมอลำคืนนี้ครับ วันนี้เรามีกำลังที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยทั้งด้านในและด้านนอก บริเวณริมถนนนะฮะ เต็มอัตราครับกำลังประกอบด้วยฝ่ายปกครองครับ มีฝ่าย ท้องที่ท้องถิ่นครบถ้วนครับ และที่สำคัญยังมีทหารนะครับหน่วยสหของมณฑลทหารบกที่ 26 และกำลังตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์อีก 20 นาย ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรนางรองนั้น ประมาณ 80 นายที่จะดูแล อยู่ไปกับพี่น้องคืนนี้ทั้งคืนครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ คุณตาคุณยายคุณปู่นะครับพี่ป้าน้าทุกท่านครับ วันนี้เรามา ดูความสนุก แล้วได้บุญนะครับพระอาจารย์เลอศักดิ์ท่าน ได้ ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อคนบุรีรัมย์ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อคนหลายๆคนที่ขาดโอกาส วันนี้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อยขอให้พี่น้องทุกคนครับ ชมหมอลำอย่างมีความสุขกลับบ้านปลอดภัยดีไหมครับ ครับเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้พระอาจารย์เลอศักดิ์อีกรอบครับ ครับในส่วนของผมขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนางรองเป็นอย่างสูงครับในลำดับต่อไปนะครับท่าน ปลัดอำเภอประโคนชัยนะครับโดยท่านธนศักดิ์ขุนประโคนนะครับท่านจะมอบสมทบการสร้างบ้านในครั้งนี้จำนวน 33,000 บาทมอบ ถวายแด่พระอาจารย์เรืองศักดิ์วราสโภขอเรียนเชิญ นะครับและก็ขอนิมนต์พระอาจารย์รับมอบครับ
ค่ะขอเชิญทุกท่านอนุโมทนาสาธุพร้อมกันค่ะ
สาธุคุรับ
สา ธ
เรียบร้อยครับ
ครับและแนวลำดับต่อไปนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านจำเริญแหวนเพชรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับประธานในพิธี กล่าวเปิด งานหมอลำสร้างบ้านในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
ซึ่งวันนี้นะครับ ท่านพระอาจารย์เลอศักดิ์วราสโภท่านก็ได้ดำเนินกิจกรรม ด้านศาสนาสงเคราะห์ก็ถือว่าเป็นกิจของสงฆ์อีกด้านหนึ่งนะครับที่ ท่านทำมานานจนเป็นที่ยอมรับ ก็คือเรารู้จักฉายาท่านในนามพระนักพัฒนาณสำนักสงฆ์วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์แห่งนี้นะครับ ท่านตั้งเป็นศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูบำบัดผู้เสพผู้ติดยาเสพติดด้วย ซึ่งเป็นศูนย์วัดที่น่าจะมีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ ท่าน เป็นวัดที่ส่งเสริมและมีกิจกรรมวัด To be Number One ท่านเป็นศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ สุขภาพกายสุขภาพใจใกล้บ้านอันนี้ก็ถือว่าท่านนำพาเตียงส่งผู้ป่วยไปที่พักถึงบ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความพิเศษที่พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ทำเพื่อประชาชนพาเราทำในสิ่งที่ดีที่ปลดทุกข์ให้กับพวกเรา นอกจากนั้น เราก็จะมีโครงการต่างๆที่เรายังรู้จักในโครงการเตียงปันสุข ให้ผู้ป่วยได้ยืมใช้เตียงโครงการโลงปันใจ มอบโลงช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในวาระสุดท้ายโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ผู้พิการโครงการหมอลำสร้างบ้านซึ่งเป็นโครงการใหญ่ที่เรามาอยู่ตรงนี้นะครับก็จัดมาเป็นครั้งที่10แล้วนะครับ
การหมอลำสร้างบ้าน โครงการหมอลำสร้างบ้านครับ
ซึ่งปี
รายได้ทั้งหมดเขาจะมอบไปสร้างบ้านครับปีนี้ 3 หลังครับ
2567 ก็เป็นระยะที่2เป็นปีที่ 2 ของการสร้างบ้านให้กับผู้ป่วยยากไร้ถึงปีละ3หลัง
ปีนี้3 หลัง ปีนี้ 3หลัง
หลังละ 100,000 บาท
หลังละ 100,000 บาท
โดย การจัด ขายบัตรหมอลำซึ่งวันนี้เป็นหมอลำวงดัง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บัตร120 บาทครับ
และพระอาจารย์เลอศักดิ์ท่านก็มีความประสงค์ที่จะมอบเงินทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ให้3อำเภอคืออำเภอประโคนชัย1หลังอำเภอละหานทราย1หลัง อำเภอชำนิ1หลัง ก็ ผมในฐานะของจังหวัดผู้แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านณัฐิชาโคสาศิวิไลซึ่งเป็นผู้บริหารจังหวัด
นางรองครับ
ก็ต้องกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่ได้สร้างบุญสร้างกุศล
งานแต่งตัว
อย่างมีประโยชน์
120 บาท
แล้วก็ตามที่ท่านผู้กำกับ อำเภอนางรองนะครับผู้กำกับสภ.นางรองได้ขอร้องพวกเรานะครับช่วยเป็นหูเป็นตา ช่วยดูแลลูกหลานเพื่อให้ ดู หมอลำอย่างมีความสุขและเป็นแบบอย่างที่ดีของจังหวัดบุรีรัมย์ของประเทศไทยวัยรุ่น หรือกลุ่มก็คือลูกหลานของเราเพราะนั้นเราก็ ทุกคนก็รักความสุขก็ขอให้เราช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็ ขอให้การจัดงานครั้งนี้เนี่ยบรรลุประสงค์ทุกประการนะครับวันนี้ก็ได้ฤกษ์ อันเป็นมงคลแล้วนะครับก็ผมขอเปิดโครงการหมอลำสร้างบ้านปีที่2ประจำปี2567 ณ บัดนี้ครับ
ขอบพระคุณท่านจำเริญแหวนเพชรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับขออนุญาตบันทึกภาพนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
จากความสำเร็จในปีแรกของโครงการหมอลำสร้างบ้านที่สร้างร่วมกับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้พิการดำเนินการเสร็จสิ้นจำนวน3หลังคาเรือน
เราตั้งโครงการไว้1 ปีเราสร้าง3หลังหลังละ 100,000 บาท ซึ่งปีที่ผ่านมาครับปี 2566 เราสร้างสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยทั้ง3หลังนะครับปีที่2เราก็มีรูปแบบของการทำงานเหมือนเดิมมี สำหรับวันนี้ญาติพี่น้องที่กำลังเข้ามานั่งชม หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือโครงการหมอลำสร้างบ้านปีที่2นั้น ก็ให้ทุกท่านชมหมอลำอย่างมีความสุขซึ่งเป็นความปรารถนาที่พระอาจารย์อยากให้ทุกคน1สุขกาย2สุขใจอย่างมีความสุขอย่ามีปัญหาและร่วมบุญสร้างบ้านปีที่2ไปพร้อมกันบุญนี้มันจะเกิดจากพี่น้องทุกคนที่ร่วมกัน ทำบุญและได้สร้างบ้านให้คนบุรีรัมย์เพิ่มเป็นปีที่2ครับ ดอกไม้ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวนี้ให้เสียงเพลงแก่โลกล่า ดอกไม้หอมให้ความชื่นบานตา แม้ต้นหญ้ายังให้ไอติมแก่เรา วันนี้เราท่านทุกคนครับเราสร้างมามากสุดท้ายเราเอาอะไรไปไม่ได้ มีเหลือเพียงแค่คุณงามความดีเท่านั้นวันนี้เรามาสร้างคุณงามความดีด้วยกันในการสร้างความสุขให้ความรักแบ่งปันสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ และคนพิการปีที่2ไปพร้อมกันครับเจริญพรครับ
เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ผมแบบ
ความจนบ่อาจเสียงพินเป็นมิตรปีสาวได้ดินรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดิน
ยกได้ให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยนี่ก็ยกมันให้ไกลถึงนี่กินยาฟ้าเทวดาพักใจเป็นคนรู้ใจ จะรับไหวหรือเปล่า เมลอนละอีเมลอนเมลอนเลย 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 โอ้และที่เราลอยดันแต่ของไม้ผมนับแบงค์พันไม่นับแบงค์ร้อยอยากเป็นที่เป็นเอาเป็นที่นี้ก่อนสายมันรับผมแล้วในสัญญา เมลอนเมลอนเลย โอ้ยยัง สูไม่ฟังเราไม่ดูแค่ที่นั่งของแท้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  แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะกูนี่ของจริงกูนี่ของแท้